สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ มานำเสนอมื้อนี้บุญเดือน 9 ข้าวประดับดิน ฮีต 12 คอง 14 นะครับ พี่น้องบ้านเฮา คือความเข้าใจง่ายๆ คือสรุปว่าเฮามารำลึกนึกถึงคุณบิดรมารดา ปู่ย่าตายาย ปู่ทวดต่างๆ บรรพบุรุษของเฮา มื้อนี้คือประตูนรกสวรรค์เปิดครับผม เฮามารำลึกนึกถึงคุณงามความดีของปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้องเฮาที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ บ่ได้ว่าตั้งใจมาลบหลู่นะครับ มื้อนี้คือมาตอนดึกครับผม ประมาณ 6 ทุ่ม มาก็คืออันอย่างแรกก็คือแม่ผมนะครับ แม่สุมาลา พงษ์สุพรรณนะครับ แกได้ล่วงลับไปแล้วหลายปีแล้วนะครับ ครับผม คือมามื้อนี้ก็คือตาม เขาว่าง่ายๆ ก็คือแบบบรรพบุรุษของเฮา ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว คือมื้อนี้ประตูนรกสวรรค์เปิดคือว่าแล้วนะครับ เฮาก็มา รำลึกนึกถึงคุณเพิ่นครับผม แต่บรรยากาศก็คือวังเวง ไฟเทียนก็ดับครับ เนาะ เอา มื้อนี้ก็ขอให้